ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปี64ขอให้มันหมานเฮงๆสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็มี สูตร3ตัวบนมาบอก พี่บอกน้องตอนรับปีใหม่ ครับนี่ครับหลักร้อย ขอเริ่มเบิ่งหลักร้อยก่อนครับ เริ่มตั้งแต่สูตร0 051 051ที่จริงมันเข้ามา ปี64นี่ยังบ่ผิดครับนี่3สูตรนี่หลักร้อยบ่ได้โม้ครับเรื่องจริง ไปเฮ็ดย้อนหลังมันก็ได้นะครับพี่น้องครับบ่เชื่อผม นี่ครับ051หลักร้อยนะ จับชนแล้วได้476 476นี่คือหลักร้อย อันนี้หลัก10หลัก10กับ3สูตร3สูตร ชนก็ได้6790 6790หลักหน่วย เริ่มมันจะ051คือกัน5874นี่ครับ5874เลขที่ออก404เข้าครับ บ่ได้โม้ครับ บ่ได้คุยตัว404หลักร้อยกันชนแล้วก็ได้769 467นี่คือหลัก10 5140หลักหน่วย เลขที่ออก661นั่นนะครับเขา3ตัวตรงเขา เอามันก็แม่นแล้วมันออกแล้วก็เฮ็ดได้ที่สิว่า เดี๋ยวครับ ผมสิมีสูตรตัดให้อยู่ เดี๋ยวเบิ่งไปถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิตัดให้ ว่ามันคือหลายโตแท้ มันบ่หลายครับ นี่661 661หลักร้อยก็ได้ ชนแล้วก็ได้092 092หลัก10 661ก็ได้ชนแล้วก็ได้9กับ0หลักหน่วยก็ได้4กับ7 นี่ครับบ่ได้โม้บ่ได้ตัวนี่หลักร้อย092 994นั่นน่ะ เข้าได้ครับ994หลักร้อยส่วนแล้วก็ได้3กับ2 994หลัก10ก็ได้801 994หลักหน่วยก็ได้436นี่ เทียบให้เบิ่งชัดๆ303นั่นน่ะเขา อันนี้ของ บ่ได้ตัวบ่ได้โม้บ่ได้หลอกให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือเรื่องจริงนะ หลักร้อย303ชนแล้วก็ได้365 365 303ชนแล้วก็ได้2ตัวเดียวครับหลัก10นะ หลัก10ได้2ตัวเดียวครับเยี่ยม บ่ได้โม้ว่ามันในการแสดงว่ามันการเล่นกลนี่ เรื่องของจริงครับ587นี่หลักหน่วย587นั่นน่ะ นั่นน่ะ628นั่นน่ะมาบ่ ครับมาเบิ่งงวดนี้งวด17งวดสิฮอดนี่ครับงวดสิถึงนี่ นี่คือหลักหน่วยเลยครับนี่หลักหน่วย695นี่ชนแล้วนะ2สูตรชนแล้วนี่695นี่คือหลัก10หลัก10ชนแล้วได้7กับ6หลักร้อย ชนแล้วได้8 8ตัวเดียวครับหลักร้อย มาคือสิแม่นโพดแท้สิว่า ผมก็บ่รู้แล้วว่ามันสิมาหรือบ่มามัน ตามสูตรมันได้จังซี่นะครับ นี่ครับ6หลัก10ได้6 6 5 6 8 6 7 7 5 7 8 7 7เอ้ยบ่แม่นบ่แม่น นี่ครับหลัก ตัวนี้มันออกมาแล้ว หลักหน่วยมันได้นี่695นี่6 5 6 9 6เอ้ย6 6 6 9 6 5 7 6 7 9 7 5นี่ครับ หลักร้อยกับ8นี่ครับจับชุดจับคู่ชุดแล้วก็สิได้ นี่ 6 6 6 9 6 5 7 6 7 9 7 5นี่ครับ ใน6ชุด6ชุดเดี๋ยว เอาสูตรนี้เอาล็อกนี้มาตัด6 6 6 9 6 5แม่นบ่ นี่ครับมาเบิ่งล็อกหลัก ล็อกเลข6เนี่ย6 6 6 9 6 5 6 6กับ6 9บ่มีมี6 5 6 5ตัด6 6 6 9ออกเหลือ6 5 7 6 7 9 7 5 7 6 7 9 7 5นี่บ่มีครับ ตัด7 5ออก ก็สิได้อยู่3ชุดนี้7 6 7 9 6 5นี่3ชุดเอา3ชุด ได้3ชุดแล้วก็ หลักร้อยก็มี8ตัวเดียว8 6 5 8 7 6 8 7 9ครับเดี๋ยวบัดที่นี่เอาล็อกนี้มา6 5 6 5นี่มี8บ่หลักร้อยมันมี8บ่ นี่ครับ6 5 8 6 5มีครับ มีก็แสดงว่าเล่นได้7 6ดูล็อก7 6นี่ครับ7 6 8 7 6ครับ8 7 6 8 7 6มี เอามาเบิ่ง7 9อ้าว7 9 7 9 8นี่เลยครับมีอยู่8 7 9มีครับเล่น3ชุดนี้ครับ3ชุดนี้แหละครับถ้าบ่มีหวยเล่นก็เอา สูตรของผมนี่ไปเล่นครับลองเบิ่งเพื่อมันมาตามสูตรครับ ก็ เน้นๆรถครับ3สูตร3ชุดมี3ชุดเองเน้นๆรถครับเนี่ย ตอนรับปีใหม่ครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้อง โชคหมานสุขสุคนตอนรับปีใหม่ครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ครับสวัสดีครับ